สวัสดีครับผมโอ๊ตสติบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทย EP นี้เป็น EP ที่ 12 นะครับมายกตัวอย่าง 20 รายการพระเครื่องนะครับที่พบเจอได้ตามบ้านทั่วไปผมอาจจะเจอได้ตามบ้านบ่อยนะผมก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูนะว่ามีพระอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าจะไปแบบไวๆนะพี่จะไม่อธิบายรายละเอียดอะไรในการดูพระมากมายก็แค่อธิบายว่าหลวงพ่อนี้เล่นประมาณนี้นะครับก็ EP หนึ่งก็จะได้รู้ราคาพระถึง 20 องค์นะครับว่าพระแบบนี้เล่นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับโอเคมาเริ่มรายการแรกนะครับผม รายการที่1นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่เม่นนะครับสภาพสึกๆแบบนี้เนี่ยผมซื้อมา 6,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือ ขายได้อยู่ประมาณสัก 7-8,000 ประมาณนี้เนาะก็ราคาก็แบบว่าจับต้องได้นะพี่แต่ถ้าสวยๆนี่ก็หลายๆหมื่นบาทใครมีแบบนี้ก็ดูดีๆเก๊เยอะนะครับก็แท้เยอะเหมือนกันต่อไปเป็นรายการที่2นะครับเป็นตะกรุดจักรพรรดินะครับหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับตะกรุดแบบนี้ถ้าอยู่ในซองเดิมๆก็อยู่ประมาณสัก 2,500 เนาะแต่ถ้าแบบนี้ก็ขายอยู่ประมาณสัก 2,000 บาทบวกลบนะราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่าก็เจอได้ง่ายเพราะว่าพระปีไม่ลึกนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่3นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่น4นะครับรุ่นสร้างเขื่อนนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผม แบบนี้ก็ไม่ได้แพงพี่ราคาก็อยู่ประมาณสัก 1,000 บาทบวกลบเจอได้ตามบ้านเนาะไม่ได้แพงอะไรมากมายนะใครมีก็ยินดีนะครับผมยินดีไปเคาะราคาไปเทคโอเวอร์ให้ถึงบ้านนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่4นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินไตรมาสหลวงพ่อรวยปี59นะครับอันนี้ก็ราคาเล่นหาอยู่ประมาณ5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับราคาไม่ได้แพงมากแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นหมื่นเนาะปัจจุบันก็ราคาลงมาเยอะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับเป็นพระกิ่งผมหวีนะครับวัดอาวุธคุณย่าบุญเรือนอันนี้ก็เล่นหาอยู่ประมาณสัก700 บาทบวกลบนะครับราคาไม่แพงเนาะ แต่เป็นปีลึกนะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเนื้อทองคำปี63เนี่ยไม่ทันนะครับรวยเหลือล้นอันนี้ก็ขายได้มากกว่าราคาทองสักประมาณ นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าขายร้านทองมันจะได้ถูกกว่าใครมีพระทองคำที่ว่าขายไม่ได้ในราคาพระเพราะว่าบางอย่างเขาไม่เล่นนะก็เอามาขายผมได้ผมยินดีรับเช่าให้มากกว่าร้านทองนะครับส่วนราคาอยู่ประมาณสัก 25,000 บวกลบนะครับราคาก็โอเคอยู่เพราะเหรียญประมาณ10 กว่ากรัมเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับเป็นพระยอดธงรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาปี12ครับอันนี้ก็ หลายๆพันเนาะก็อยู่ประมาณสัก 4,000 บาทบวกลบราคาโอเคอยู่นะถ้าเจอตามบ้านเนี่ยพี่จะไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่จำไว้เลยเป็นของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับต่อไปนะครับเป็นรายการที่8นะครับเป็นพระกิ่งเนื้อเงินหลวงพ่อพรหมมาปี37นะครับอันนี้ก็ราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,000 บาทบวกลบนะครับไม่ได้แพงมากนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับเขาเหล็กวัดบางแหวนนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก 7,000 ถึง 7,500 นะประมาณนี้เนาะก็ถ้าสวยๆนี่หมื่นกว่าบาทนะแต่ถ้าเอาแบบขายง่ายๆสัก 7,000 บวกลบเนี่ยพี่ได้แน่นอนบางคนวิเหรียญอะไรมีเขาๆพ่อลุงคิดว่าเป็นพ่อลุงท่ากระบือหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เป็นพ่อลุงทางใต้นะครับผมวัดบางแหวนนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่10นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับผมคดนะเต็มใบเนื้อทองแดงอันนี้สวยปี๊ดเลยครับอันนี้ เจ้าของสวนจันทบุรีเอามาขายนะครับแกมาแบ่งปันเนาะแกบอกว่าชอบในการที่ว่าผมพูดตรงๆอะไรเงี้ยว่าไหนเก๊ก็เก๊ไหนแท้ก็แท้แกชอบแกก็เลยเอามาแบ่งปันให้โอ้ขอบคุณมากเลยนะพี่คือไม่ได้ถามชื่อพี่แกเนาะแกมาบอกแกบอกชอบเวลาไปไหนบอกว่าเก๊ก็เก๊เลยอะไรเงี้ยผมก็บอกตรงๆนะอันนี้ก็ราคาเล่นหาก็อยู่กันอยู่ประมาณสักแสนบวกลบนะพี่สวยๆแดงๆนะประมาณนี้เนาะต่อไปเป็นรายการที่11นะครับเป็นรูปหล่อเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับผมหัวมวยวัดอ่างทองปี06อย่างนี้ก็ขายอยู่ประมาณสัก500 600บวกลบไม่แพงนะครับราคาหลักร้อยแต่เจอได้ตามบ้านนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะนะครับผมหลังเจดีกลับปี06อันนี้แพงอันนี้ขายได้จะประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 บาทแล้วแต่มุมคนแต่ว่าเอาราคาง่ายๆคือ 2,000 บาทเนี่ยบวกลบมันจะมียันกลับไปถ้ายันไม่กลับสวยๆแดงๆนี้จะแพงกว่าหลังยันกลับนะครับจะเป็นเจดีกลับเห็นไหมข้างหลังนะครับโอเค ต่อไปเป็นรายการที่13นะครับเป็นพระกิ่งนำเลิกหลวงพ่อทวนนะครับหมายเลข1อันนี้เป็นนำเลิกนะเนื้อทองคำอันนี้หนัก46กรัมนะครับอันนี้เจ้าของเอาไปขายร้านทองได้ 80,000 เอามาขายผมได้ไป 86,000 เนาะผมก็ขายต่อพวกไป 90,000 บาทเงี้ยผมก็เห็นว่าพระ 90,000 ผมก็ซื้ออยู่ประมาณสัก 86,000 ขายได้มากกว่าร้านทอง 6,000 นะพี่เพราะว่าพระรุ่นนี้อาจจะยังไม่แพงมากต่อไปเป็นรายการที่14นะครับเป็นรูปล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมปี18นะครับอันนี้สมัยก่อนนี่เป็นหมื่นนะปัจจุบันก็อยู่สักประมาณสัก 2,000 2,000 บวกลบต่อไปเป็นรายการที่15นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับออกวัดป่าประดู่เนี่ยสมัยก่อนอันนี้เก๊ออกมาเยอะมากพอเก๊ออกมาเยอะมากแล้วมันเหมือนราคาเลยลงมาก่อนเล่นอยู่ 4-5,000 ปัจจุบันอยู่สักประมาณ1,000 บวกลบไม่แพงมากนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหินวัดหนองสนมรุ่น2นะครับเมื่อก่อนหลวงนี้ขายได้ประมาณสัก 20,000 นะปัจจุบันอยู่ประมาณสักสภาพนี้ 4,000 3,000 4,000 บวกลบเลยครับถ้ารุ่นแรกเมื่อก่อนเกือบแสนปัจจุบันอยู่ 3-4 หมื่นนะครับต่อไปเป็นรายการที่17นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแอลนะครับวัดป่าประดู่รุ่นแรกนะครับเมื่อก่อนขายได้ 3,000 ปัจจุบันอยู่ประมาณสักพันบวกลบไม่แพงแต่เป็นพระดีปีลึกนะครับเป็นพระสายระยองเนาะต่อไปเป็นรายการที่18ครับเป็นพระกิ่งอังคีรสนะครับเนื้อเงินรอยอ08นะครับอันนี้เมื่อก่อนเนี่ย 4-5 หมื่นนะปัจจุบันก็อยู่ประมาณสัก 30,000 บวกลบแล้วแต่ความสวยแต่ถ้าเป็นแบบในลูกก็อยู่ประมาณสักหมื่น 15,000ประมาณนี้นะครับก็คือเขาจะมีสร้างแค่เนื้อนวะกับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็จะแพงกว่านวะหน่อยนะในช่วงพีคนี่คือแต่ถ้าสวยๆอ่ะสวยแบบว่า เงาม่วงๆลุ้งๆเนี่ยครับน้ำมันก๊าซเนี่ยผมยินดีรับเช่า 20,000 กว่าบาทนะต่อไปเป็นรายการที่19นะครับเป็นเหรียญงาคู่หลวงพ่อหอมวัดช่างหมากปี22เนี่ยเมื่อก่อนขายได้พันกว่าบาทปัจจุบันอยู่ประมาณสัก500บวกลบประมาณนี้เลยไม่แพงพี่แต่ว่าขายง่ายขายง่ายครับซื้อง่ายขายคล่องแล้วกันนะครับต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการที่20นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดกกตาลนะครับอันนี้เมื่อก่อนขายได้ 2,000 กว่าปัจจุบันอยู่ประมาณพันบวกลบนะครับไม่แพงนะครับผมโอเคครับก็จบ20รายการนะครับยกตัวอย่างให้พวกพี่ๆเข้าใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมทุกๆช่องทางนะครับผมทั้งเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง YouTube โอสถิต FC นะครับ TikTok พระบ้านทั่วไทย FC ขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามทุกการแชร์ทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะครับใครจะว่าอะไรว่าซื้อพระเก๊อะไรแต่คือผมดูแล้วคือ ผมซื้อได้ผมเอาไปทำกำไรได้คนที่ขายก็ happy คนที่ขายก็ดีใจนะครับอะไรประมาณนี้ผมซื้อทุกอย่าง แต่ผมถือก็แต่ผมไม่ได้ไปหลอกใครนะผมบอกกันตรงๆคือใครเป็นชาวบ้านมาผมบอกหมดว่าอันนี้ไม่แท้นะครับอันไหนแท้คือแท้เวลาผมซื้อผมก็บอกเหมือนอย่างนี้เหมือนกันทั้งซื้อและขายผมบอกหมดตรงๆนะครับแต่คือผมแค่ซื้อทุกอย่างแค่นั้นเองคือผมเป็นพ่อค้าผมไม่ถึงกับเป็นเซียนใหญ่แต่ผมเป็นพ่อค้านะครับผมซื้อขายทุกอย่างความจริงนะครับบางคนเอาไปต่อได้ก็อันนั้นแล้วแต่มุมเขาผมไม่ได้เกี่ยงนะครับก็ประมาณนี้เนาะกล่าวขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งที่รู้จักผมและไม่รู้จักผมนะครับทั้งที่รู้จักผมใน EP นี้ก็ผมรับเช่าพระทุกแบบทุกสไตล์ใครมีพระจะปล่อยก็ยินดีรับเช่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับผมโอ๊ตสตีฟจากเพจพระบ้านทั่วไทยสวัสดีครับ